10 คำถามต้องตอบก่อนซื้อแฟรนไชส์ ในยุคนี้หากใครคิดจะสร้างธุรกิจขึ้นมา และประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก จึงทำให้หลายๆ คนนั้นได้หันมาลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างธุรกิจ สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในตลาด อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับ มีการถ่ายทอดการทำงานทุกๆ อย่าง จนพร้อมที่จะทำธุรกิจ แต่ก็ใช่ว่าใครก็ได้ที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาแล้วจะประสบความสำเร็จกันทุกคน จำเป็นต้องมีองค์ประกอบอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วันนี้เว็บไซต์ ThaifranchiseCenter ได้มีคำถามมาให้ผู้ที่อยากลงทุนแฟรนไชส์ตอบ ก่อนจะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์เพื่อดูว่าตัวเองมีความเหมาะสมสำหรับการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์หรือไม่ 1. คุณสามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมระบบแฟรนไชส์ได้หรือไม่ แม้ว่าการซื้อแฟรนไชส์จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น แต่อย่าลืมว่าวัฒนธรรมของระบบแฟรนไชส์นั้น ผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องปฏิบัติตามระเบียบแฟรนไชส์ที่เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์สร้างขึ้นทุกอย่าง และต้องรู้จักการเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจแฟรนไชส์ที่ดี ด้วยการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ที่ซื้อมาให้เติบโตไปด้วยกัน ซึ่งคุณต้องสำรวจตัวเองก่อนว่ารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือไม่ ปฏิบัติตามระเบียบแฟรนไชส์ได้หรือไม่ และทำงานร่วมกับคนอื่นได้หรือไม่ 2. คุณพร้อมที่จะทำงานสร้างการเติบโตให้ธุรกิจหรือไม่ หากใครก็ตามที่มองว่าการซื้อแฟรนไชส์มาแล้ว ไม่ต้องตั้งใจบริหารจัดการธุรกิจ หรือทำเล่นๆ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ได้วางระบบเอาไว้แล้ว ใครที่กำลังคิดแบบนี้ถือว่าผิด ไม่เหมาะสมที่จะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มา เพราะแม้ว่าคุณจะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียงมา ถ้าไม่ตั้งใจบริหารธุรกิจก็รอวันเจ๊งอย่างเดียวคุณต้องตอบคำถามกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจ ขยัน อดทนหรือไม่ สามารถทำงานภายใต้ภาวะความกดดันได้หรือไม่ มีจิตวิญญาณเป็นเจ้าของธุรกิจมากน้อยแค่ไหน มีเวลาบริหารธุรกิจมากน้อยแค่ไหน 3. คุณสามารถยอมรับในเงื่อนไขของระบบแฟรนไชส์ได้หรือไม่ ผู้ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ต้องรู้ว่าระบบแฟรนไชส์มีกฎเกณฑ์และเงื่อนไขอะไรบ้าง โดยเฉพาะผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องปฏิบัติตามระบบแฟรนไชส์ที่เจ้าของแบรนด์ได้สร้างขึ้นมา รวมถึงต้องยอมรับว่าในฐานะแฟรนไชส์ซีจะต้องจ่าย franchise fee และ royalty fee ให้กับเจ้าของแบรนด์ด้วยเช่นกัน ในฐานะเป็นผู้สร้างธุรกิจและทำการตลาดให้ ซึ่งก็ต้องสามารถตอบคำถามกับตัวเองได้ว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของแฟรนไชส์ซอร์ได้หรือไม่ และพร้อมแบ่งเปอร์เซ็นต์ยอดขายให้กับแฟรนไชส์ซอร์หรือไม่ 4. ไลฟ์สไตล์ของคุณเหมาะสมกับธุรกิจแฟรนไชส์ประเภทไหน การซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาประกอบธุรกิจ คุณต้องรู้ว่าตัวเองเหมาะสมกับธุรกิจแฟรนไชส์ประเภทไหน ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ถนัดอะไร แล้วทำอะไรจะออกมาดี ก็ยังไม่ต้องซื้อธุรกิจแฟรนไชส์เพราะธุรกิจแฟรนไชส์ก็เหมือนกับการแต่งงานที่คุณต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนาน ดังนั้นถ้าหากจะซื้อคุณก็ต้องเหมาะสมกับธุรกิจแฟรนไชส์ประเภทนั้นด้วยโดยต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าชอบธุรกิจอะไรและถนัดในการทำอะไร 5. อะไรบ้างที่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ ก่อนจะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์จะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้าง ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์นั้นๆ เพราะถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆ จากเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์อาจจะไม่สามารถเรียกร้องได้ในภายหลัง นำไปสู่การเกิดปัญหาความขัดแย้งตามมา ดังนั้นก่อนจะซื้อแฟรนไชส์ก็ต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่คุณจะได้รับจากเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจ โดยสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือลงทุนมากน้อยแค่ไหน ใช้เวลาเปิดร้านกี่วัน แฟรนไชส์ซอร์ช่วยเหลืออะไรบ้าง ซื้อเวลาและวัตถุดิบจากที่ไหน และต้องรู้ทำเลในการเปิดร้าน 6. คุณสามารถดำเนินธุรกิจร่วมกับคนอื่นได้หรือไม่ ต้องยอมรับว่าการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาประกอบธุรกิจ ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องดำเนินธุรกิจร่วมกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์รวมถึงบรรดาแฟรนไชส์ซีด้วยกัน ถ้าใครไม่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ นั่นแสดงว่าคุณไม่เหมาะกับการซื้อแฟรนไชส์เพราะอย่าลืมว่าเวลามีปัญหาในการทำธุรกิจ คุณก็จะต้องให้เจ้าของแฟรนไชส์มาช่วยเหลือ โดยคุณต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าสามารถทำงานร่วมกับแฟรนไชส์ซอร์ได้หรือไม่ ปฏิบัติตามเงื่อนไขแฟรนไชส์ได้หรือไม่ พร้อมบริหารธุรกิจให้เติบโตได้หรือไม่ 7. สาเหตุอะไรที่ทำให้คุณอยากเป็นผู้ประกอบการธุรกิจแฟรนไชส์ ไม่ใช่ว่าใครที่มีเงินแล้วอยากจะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาบริหารเล่นๆก็ได้ เพราะหลายๆแบรนด์แฟรนไชส์ก่อนจะขายแฟรนไชส์ให้กับคุณจะพิจารณาด้วยว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ เพราะการเป็นผู้ประกอบการต้องมีวิสัยทัศน์ ต้องมีแนวทางสร้างธุรกิจให้เติบโต หรือถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาในการสร้างธุรกิจให้เป็นที่ยอมรับ ก็ซื้อแฟรนไชส์ได้ ซึ่งคุณต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือไม่ อยากมีอาชีพ อยากมีรายได้หรือไม่ อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างรวดเร็วหรือไม่ อยากมีอิสระในการทำงานหรือไม่ และอยากได้แบรนด์ธุรกิจที่มีชื่อเสียงหรือไม่ 8. คุณมีวิสัยทัศน์และแผนการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จหรือไม่ ก่อนจะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์คุณจะต้องสามารถเขียนแผนธุรกิจเป็น และมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจ แม้ว่าจะเป็นการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์มาก็ตาม เพราะการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ก็เหมือนกับการบริหารธุรกิจของตัวเอง ที่จะต้องมีการวางแผนสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจให้ได้ เพื่อยอดขาย รายได้และกำไร ที่สำคัญเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ก่อนจะขายแฟรนไชส์ให้กับคุณ จะดูก่อนว่าคุณสามารถเขียนแผนธุรกิจได้หรือไม่หรือมีแผนธุรกิจไปยื่นให้กับเขาหรือไม่ เพราะแม้ว่าระบบแฟรนไชส์จะบังคับให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ปฏิบัติตามเจ้าของแฟรนไชส์ทุกอย่าง แต่ก็ต้องมีแผนสร้างธุรกิจให้สามารถเติบโตไปด้วยกัน ซึ่งคุณต้องเช็คตัวเองก่อนว่าสามารถเขียนแผนดำเนินธุรกิจได้หรือไม่ มีวิสัยทัศน์ดำเนินธุรกิจอย่างไร และวางเป้าหมายการเติบโตธุรกิจยังไง 9. คุณสามารถยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน หากกิจการไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าแฟรนไชส์จะเป็นการซื้อความสำเร็จของธุรกิจที่เจ้าของแบรนด์ได้ลองผิดลองถูกมาแล้ว ธุรกิจมีผลกำไรชัดเจน ระบบการทำงานมีมาตรฐาน ซื้อมาแล้วสามารถเปิดร้านขายได้เลย ซึ่งหลายๆ คนอาจมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่จริงๆ แล้วการซื้อแฟรนไชส์ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงเลย หลายแบรนด์ประสบความล้มเหลวมาแล้ว ดังนั้นหากคิดจะลงทุนแฟรนไชส์จริงๆ คุณก็ต้องสามารถรับความเสี่ยงได้ หากกิจการไม่ประสบความสำเร็จซึ่งคุณก็ต้องคำนึงว่าธุรกิจเจ๊งขาดทุนจะทำยังไง ยอดขายตกจะทำยังไง มีวิธีสร้างความแตกต่างในตลาดยังไง และรับความเสี่ยงได้ทุกอย่างหรือไม่ 10. คุณเป็นคนรักงานบริการและชอบงานขายหรือไม่ นอกจากผู้ซื้อแฟรนไชส์จะปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่แฟรนไชส์ซอร์กำหนดเอาไว้แล้ว ผู้ซื้อแฟรนไชส์ยังจะต้องมีใจรักในงานบริการลูกค้า ชอบงานขาย ขยัน อดทน และปฏิบัติงานภายใต้ความกดดัน และสถานการณ์ต่างๆได้ โดยต้องสำรวจตัวเองว่าชอบงานบริการงานขายหรือไม่ พูดจาไพเราะยิ้มแย้มแจ่มใสหรือไม่ มีความตั้งใจ ขยันและอดทนหรือไม่ ปฏิบัติงานท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆได้หรือไม่ และทั้งหมดก็เป็น 10 คำถามต้องตอบก่อนที่จะซื้อแฟรนไชส์ ใครที่อยากลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ก็สามารถนำ 10 คำถามนี้ไปตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าตอบได้หรือไม่ ถ้าตอบได้ทุกข้อนั่นแสดงว่าคุณมีความเหมาะสมที่จะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ